ท่ามกลางหนังไล่เชือดฆ่าเป็นฆ่า ไร้ความปราณีในยุค แปดสิบ Re-Animator คือหนังที่ฉีกขนบออกมา เพราะหนังเอาความสยดสยองผสมเข้ากับอารมณ์ขันแบบร้ายๆ ไม่ได้ชวนให้คุณหัวเราะแบบตลก แต่มันจะให้คุณหัวเราะแบบ เฮ้ย มึงเอางี้เลยเหรอ หนังการันตีความแปลกแหวกแนว ความสยอง ความกวนตีนที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร Re-Animator ผลงานจากการเขียนของ H P.Lovecraft ตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ในนิตยสารท้องถิ่น Homebrew เรื่องสั้นเรื่องนี้มี reference มาจาก Frankenstein ตัวของ H P.Lovecraft ไม่ค่อยจะถูกใจนัก เพราะเป็นข้อแม้จากทางผู้จ้างว่าจะจ่ายเงินในแต่ละตอน ถ้าหากเขายอมเขียนให้จบแบบค้างคา ซึ่งปกติแล้วเขามักจะเขียนแบบรวดเดียวจบ แต่นั่นแหละครับชีวิต ปากท้องต้องมาก่อนอุดมการณ์ Re-Animator ฉบับภาพยนตร์ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จากฝีมือของ สจวต กอร์ดอน ผู้กำกับหน้าใหม่ในขณะนั้น ในตอนแรก Re-Animator ถูกพัฒนาเป็นทีวีซีรีส์ความยาว สิบสาม ตอน เนื่องจากงบประมาณที่จำกัดทำให้ต้องลดสเกลงานลง จึงกลายเป็นที่มาของภาพยนตร์ทุนสร้าง เก้าแสน เหรียญในตำนานเรื่องนี้ ฝ่าย Special Effect ต้องเอาเศษเนื้อบดมาทากาวเพื่อแปะลงบนศพในเรื่อง อีกทั้งเซรุ่มที่เห็นก็มาจากแท่งเรืองแสงที่เราเห็นในงานปาร์ตี้ หนังเกี่ยวกับ Herbert West นักศึกษาแพทย์หนุ่มผู้มีความคิดสุดโต่งในเรื่องความตาย เขาเชื่อว่าการทดลองของเขาสามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้ หนังจัดหนักจัดเต็มฉากสยอง รับประกันความเพี้ยน สิ่งที่ไม่เคยเห็นในหนังสยองขวัญเรื่องอื่น คุณจะได้พบเห็นในหนังสยองขวัญเรื่องนี้ เพราะหนังใส่ความยียวนกวนประสาทลงไปในแต่ละซีน เด็ดๆคือฉาก หิ้วหัวไปเบิร์นหีอันลือลั่น ที่ว่ากันว่าเดวิดเกล นักแสดงที่เล่นเป็นด็อกเตอร์คาร์ลฮิล โดนภรรยาขอหย่า เนื่องจากรับไม่ได้กับภาพที่สามีทำบัตรสีในหนัง อีกทั้งความหน้านิ่งเรียกตีนของเฮอร์เบิร์ตเวส ที่บุคลิกของเขาช่างไม่สนสี่สนแปดใดๆกับมนุษย์คนอื่น สีหน้าของเขาที่เอาเรื่องตลอดเวลา คง character นักวิทยาศาสตร์ที่หมกมุ่นแต่การทดลองประหลาด แต่ด้วยความมันของตัวละครและพล็อตหลุดโลกที่ไม่ต้องคิดเรื่องตรรกะให้วุ่นวาย เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการเป็นที่จดจำของแฟนหนังชุด Re-Animator ตามคอนเซปต์ ฉีดแล้วฟื้น ตื่นแล้วฆ่า หนังมีภาคต่อออกมาอีกสองภาค Bride of Re-Animator และ Beyond Re-Animator ที่ประสบความสำเร็จเล็กๆในกลุ่มของแฟนหนังเขาเดนตาย หนังได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเหนือความคาดหมายมากสำหรับหนังบ้าๆเล็กๆเรื่องนี้ ถ้าคุณตามหาหนังที่ไม่ต้องใช้หัวดู เราขอแนะนำ Reanimator คนเปลี่ยนหัวคน คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์กันมาได้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา CINEMAN ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ